โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ โดยมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 140 คน นักเรียนจำนวน 2,278 คน ในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับจุดกรอบปฏิบัติงาน 4 ด้าน 15 จุดเน้นการพัฒนาการศึกษาดังนี้ จุดเน้นที่ 1 คุณภาพการศึกษา โรงเรียนจัดสอนเสริม 5 วิชาหลัก เน้นเนื้อหาที่สอดคล้องกับการสอบโอเน็ต และจัดสอบพรีโอเน็ตให้กับนักเรียน ทำให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 จำนวน 3 กลุ่มสาระ ซึ่งผลการดำเนินงานอยู่ในระดับคุณภาพ 3 เมื่อเปรียบเทียบกับระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าจำนวน 4 กลุ่มสาระ ซึ่งอยู่ในระดับคุณภาพ 4 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าจำนวน 5 กลุ่มสาระ ซึ่งผลการดำเนินงานอยู่ในระดับคุณภาพ 5 เมื่อเปรียบเทียบกับระดับประเทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าจำนวน 5 กลุ่มสาระ ซึ่งผลการดำเนินงานอยู่ในระดับคุณภาพ 5 และมีอัตราของนักเรียนที่มีผลการเรียนศูนย์ลดลงจำนวน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 20.42 ซึ่งผลการดำเนินงานอยู่ในระดับคุณภาพ 5 อัตราของนักเรียนที่มีผลการเรียนรอ ลดลงจำนวน 7 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 27.82 ซึ่งผลการดำเนินงานอยู่ในระดับคุณภาพ 4 และปีการศึกษา 2557 ถึง 2558 ไม่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนมศ.ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งผลการดำเนินงานอยู่ในระดับคุณภาพ 5 จุดเน้นที่ 2 นักเรียนมีสมรรถนะ มีความสามารถ และมีทักษะอย่างหลากหลาย อยู่ในระดับคุณภาพ 4 เนื่องจากโรงเรียนได้จัดกิจกรรมและโครงการพิเศษ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความรู้ ความสามารถ ทักษะ มีส่วนร่วมกับชุมชน หน่วยงานหรือองค์กรของรัฐและเอกชนอย่างหลากหลาย อาทิเช่น โครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม โครงการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โครงการต้นกล้าก้าวกล้าสันป่าตอง โครงการศูนย์อาเซียน โครงการอย.น้อย โครงการเยาวชนพลยุติธรรม โดยในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนได้ส่งนักเรียนเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะด้านต่างๆ จนได้รับรางวัลดังนี้ การแข่งขันอย.น้อย การแข่งขันตอบปัญหาอาเซียน การแข่งขันเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ การแข่งขันทักษะภาษาญี่ปุ่น การแข่งขันทักษะภาษาฝรั่งเศส การแข่งขันโต้คารมอุดมธรรม การแข่งขันอ่านทำนองเสนาะ การแข่งขันแกะสลักผลไม้ การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอ การแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ และการแข่งขัน Y Green Award ซึ่งอยู่ในระดับคุณภาพ 5 นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้กับนักเรียนที่มีทักษะในการคิด เช่น จัดกิจกรรมค่ายห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์เครือข่ายภาคเหนือตอนบน กิจกรรมฟิสิกส์สัประยุทธ์ นิทรรศการวันวิทยาศาสตร์ ซึ่งผลการดำเนินงานอยู่ในระดับคุณภาพ 4 จุดเน้นที่ 3 นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ยิ้มไหว้ ทักทาย มีวินัย ห่างไกลยาเสพติด มีจิตสาธารณะ มีวิถีชีวิตประชาธิปไตย รักการทำงาน รักการอ่าน ใฝ่เรียนรู้ อยู่ในระดับคุณภาพ 4 และ 5 ในด้านร่างกาย โรงเรียนมีการตรวจสุขภาพประจำให้กับนักเรียน พบว่านักเรียนมีสุขภาวะเป็นไปตามเกณฑ์ มีการส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ จึงทำให้นักเรียนมีร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ร้อยละ 95.65 มีการแต่งกายสะอาดสะอ้าน ถูกระเบียบเรียบร้อย มีวินัย ร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส ร้อยละ 96.70 ซึ่งผลการดำเนินงานอยู่ในระดับคุณภาพ 5 จุดเน้นที่ 4 นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาเต็มศักยภาพเป็นรายบุคคล ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย อยู่ในระดับคุณภาพ 4 ได้มีการวางแผนและดำเนินงาน สำรวจข้อมูล และคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล นำมาจัดทำข้อมูลสารสนเทศ นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ และจัดกิจกรรมการพัฒนานักเรียนตามศักยภาพเป็นรายบุคคล จุดเน้นที่ 5 นักเรียนมีทักษะอาชีพ อยู่ในระดับคุณภาพ 4 โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลชัดเจน ส่งผลให้นักเรียนมีผลงานประจักษ์ ร้อยละ 81.93 มีเครือข่าย ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรเอกชน สถาบันการศึกษา และสถานประกอบการ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะอาชีพ ในระดับภูมิภาคมากมาย จุดเน้นที่ 6 ครูได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ ทักษะ และสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ อยู่ในระดับคุณภาพ 5 โรงเรียนมีการกำหนดกลยุทธ์ แผนงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อพัฒนาครูให้มีองค์ความรู้ในการจัดการเรียนการสอน ครูทุกคนมีแผนพัฒนาตนเอง และได้รับการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล จัดการเรียนการสอนจากฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระ ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน ครูทุกคนมีเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ ทักษะในการจัดการเรียนการสอน จุดเน้นที่ 7 ห้องเรียนคุณภาพ อยู่ในระดับคุณภาพ 5 โรงเรียนจัดบรรยากาศห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน มีสื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนพร้อม ครูออกแบบการเรียนรู้อิงมาตรฐาน จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และใช้วินัยเชิงบวกในการจัดการห้องเรียน ครูมีวิจัยในชั้นเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกระดับชั้น 1 เรื่องต่อ 1 ปีการศึกษา จุดเน้นที่ 8 การพัฒนาการเรียนการสอนสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนมีกิจกรรมพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ความเข้าใจ ประชาคมอาเซียนในทุกระดับชั้น มีห้องศูนย์อาเซียนเพื่อให้นักเรียนได้ใช้เป็นแหล่งความรู้ ค้นคว้า จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนด้านการเมือง ด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคมวัฒนธรรม จุดเน้นที่ 9 การจัดกิจกรรม พัฒนาค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ โรงเรียนมีการกำหนดกลยุทธ์ แผนงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะตามค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ โดยมีการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง จุดเน้นที่ 10 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อยู่ในระดับคุณภาพ 5 โรงเรียนมีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้จัดทำประวัตินักเรียนรายบุคคล คัดกรองนักเรียน โดยครูที่ปรึกษา และส่งต่อครูแนะแนว เพื่อให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสม จุดเน้นที่ 11 ระบบประกันคุณภาพภายใน อยู่ในระดับคุณภาพ 5 โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา มีแผนการพัฒนาการศึกษา มีระบบบริหารและสารสนเทศ เพื่อดำเนินงานตามแผน แล้วจัดให้มีการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ประเมินคุณภาพภายใน และจัดทำรายงานการประเมินคุณภาพภายในประจำปีอย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่ 12 เอกลักษณ์ของโรงเรียน 1 โรงเรียน 1 เอกลักษณ์ อยู่ในระดับคุณภาพ 5 มีการกำหนดเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือ รักวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมของ 4 ภาคี เป็นที่ยอมรับของชุมชน และสังคม มีแผนงาน โครงการ กระบวนการพัฒนาเอกลักษณ์ของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่ 13 การสร้างเครือข่ายความร่วมมือการจัดการศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพ 5 โรงเรียนมีการกำหนดกลยุทธ์ แผนงาน การสร้างเครือข่าย และความร่วมมือในการจัดการศึกษา เป็นอย่างดีเยี่ยม และต่อเนื่องจนทำให้เกิดผลสำเร็จในการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ในด้านวิชาการ ด้านอาคารสถานที่ ด้านการพัฒนาบุคลากร ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จุดเน้นที่ 14 ระบบการบริหารงบประมาณ อยู่ในระดับคุณภาพ 4 โรงเรียนได้จัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปี เพื่อบริหารเงินงบประมาณของโรงเรียน จัดทำแผนการจัดซื้อ จัดจ้าง และแผนการใช้เงิน กระบวนการจัดหาพัสดุ ถูกต้องตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี จุดเน้นที่ 15 ระบบเทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการ และการพัฒนาการเรียนการสอน อยู่ในระดับคุณภาพ 5 โรงเรียนมีแผนงาน โครงการในการพัฒนาระบบเทคโนโลยี เพื่อการบริหาร และการพัฒนาการเรียนการสอน ทั้งยังสร้างเครือข่ายระบบเทคโนโลยี เพื่อการบริหารจัดการ และการพัฒนาจัดการเรียนการสอน กับโรงเรียนในกลุ่มดอยสัพพัญญู ส่งผลให้การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ทั้งชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 สูงขึ้น